โอ้ย แตก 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 โอ้ ไข่ก็มีเนี่ย ไข่เราไม่กินนะครับ นี่ จิ้มสดเลย น้ำจิ้มเด็ดๆ เผ็ดๆ เปรี้ยวหวาน สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับ พบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ ช่องเรยาพาเพลินครับ วันนี้ผมได้หอยเชอรี่สีทองมากินนะครับ นี่ หากินยากมาก อันนี้คือเราเสียบไม้ไปแล้วครับ นี่ เนื้อสีทอง สีขาวทองนะครับ สองไม้ มา ไม่ต้องพูดมาก มาแซ่บๆ ด้วยกันครับ นี่ก็ข้าวเหนียวเหมือนเดิมครับ อันนี้คือน้ำจิ้มนะครับ หรือแจ่วครับ มาพ่อพี่น้อง แซ่บๆ ด้วยกันครับ เจิมเลย มา เนื้อมันกรุบๆ นิ่มๆ นะครับ เหมือนกินปลาหมึกนะครับ อร่อย แต่เนื้อไม่ออกเค็มเหมือนปลาหมึกนะครับ มันจะหวานครับ เนื้อหวาน โอ้ อร่อยมาก โอ้ พ่อแม่พี่น้อง แซ่บ สุดยอดเลย กรุบๆ หวานๆ เนื้อหวานจริงๆ นะครับ เอาหลุดละ ถ้าซื้อตามตลาดก็กิโลละ 100 นะครับ ได้ทั้งเปลือกเลย ชั่งรวมกัน หวานมาก นี่ มันอร่อยกว่าหอยเชอรี่ธรรมดามากเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะจิ้มให้ดู โอ้ย แตก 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 โอ้ ไข่ก็มีเนี่ย ไข่เราไม่กินนะครับ นี่ จิ้มสดเลย น้ำจิ้มเด็ดๆ เผ็ดๆ เปรี้ยวหวาน เราต้มมาเรียบร้อยนะครับ ต้มใส่ตะไคร้แล้วก็ใบมะกรูด เพื่อไม่ให้มันคาวนะครับ มา ดู อื้อหือ เอา เนี่ย เอาตรงนี้ออก เนื้อจะอร่อยกว่าปลาหมึกนะครับ อร่อยคนละอย่างนะ เนี่ยกำลังไข่เลย แต่เราไม่กินไข่นะครับ เอาออก เหลือแค่นี้ แซ่บขนาด มา อร่อย สองไม้นี่หมดเลย มา จิ้มอย่างเดียวครับทีนี้ นี่ มาแซ่บด้วยกันครับพ่อพี่น้อง มา อันนี้เราไม่ได้ซื้อมานะครับ พอดีพ่อลุงเลี้ยงไว้ ก็เลยไปขอมา แฟนพาไปขอ ลุงกับแม่ป้าก็ใจดีใจดี เอาให้ตั้งเยอะเลย <laughs> ขอบคุณมากนะครับ กรุบๆ ดีจัง นี่ ครับ สุดยอดมากเลย กินหอยแรงดีว่าซ่าน <laughs> มา ลองมึงดิ แซ่บคัก ขอโทษขออภัยคนที่ไม่กินหอยด้วยนะครับ ถ้าท่านใดเคยกินก็จะรู้นะครับว่าอร่อยขนาดไหน อร่อยกว่าหอยเชอรี่ธรรมดา มันไม่เหนียวเลย เนื้อมันหวาน นิ่มๆ เหมือนปลาหมึกเลยนะครับ คล้ายปลาหมึกเลย โอ้ย เริ่มอิ่มแล้วทีเนี้ย โอ้โห ออกยากแท้ มันจะมีไข่ติดมาด้วย กำลังไข่เลยเนาะ ตอนนี้ก็อิ่มแล้วครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ